สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับ ทุกท่านให้กำลังใจเหมือนเดิม และสวัสดี FC ใหม่ของช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยนะครับ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจ และ FC เก่าๆ ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นมาพูดอยู่ประมาณ 2 ประเด็นหลักๆ ประเด็นแรกเรื่องคิวงานครับพี่น้อง คิวงานครับ เรื่องประเด็นที่ 2 คือ เรื่อง FC ทิปมาลัยทิปนี่แหละครับ เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิมาเว้าให้กระจ่างต่อจากนี้ไปครับพี่น้อง เริ่มแรกครับพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนบ่ หลายๆ ท่านเคยเป็น FC หลายๆ ท่านเป็น FC ใช้คำว่าเคยไม่ได้ หลายๆ ท่านเป็น FC สาวน้อยมาตั้งแต่ยุคต้นๆ ยุคเก่าๆ หลายๆ ท่านคอมเมนต์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบอกว่าสาวน้อยปีหนึ่งคิวงาน 100 กว่า 100 กว่า หรือแม้กระทั่งถ้ามีการจะจ้างบอสโจ หรือหลายๆ ท่านวิ่งไปทำสัญญาที่บ้านเจ้าภาพครับพี่น้อง นี่คือข้อมูลจาก FC หลายๆ ท่านที่เป็นยุคเก่ายุคแก่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ข้อมูลแม้กระทั่งมาคอมเมนต์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง หลังจากนั้นมาตั้งแต่หล้าน้อยขึ้นสู่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงออดิชั่น ขึ้นไปฮ้องเพลงอยู่บ้านหนองคู บ้านหนองคูมีสองบ้านนะครับเด้อ บ่แม่นหนองคูเดียวครับพี่น้อง สิ่งที่ตั้งแต่หล้าน้อยขึ้นไปออดิชั่นตั้งแต่วันนั้นมาจนฮอดมื้อนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหยังครับพี่น้อง หลายๆ ท่านได้ดูคลิปของนางเอกสาวปอมแปมครับพี่น้อง สิ่งที่เราได้ยินคืออะไรครับพี่น้อง สิ่งที่เราได้ยินคือ ปีนี้คือออกพรรษา ออกพรรษาเขาจะมีการทำการแสดงเปิดวงเนาะครับเนาะ ปีนี้ก็คือ 67 ปีนี้ปีหน้าเต็มเมิดครับ ว่างปีฮื้อ นั่นคือหมายถึง 67 ฤดูกาล 67 68 เต็ม นู่น จ้างปี 69 สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เต็ม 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 นี่แหละครับ คิวงาน คิวทอง สิ่งที่เราได้ยินจากเฮียกับซ้อที่แกมานะ อันนี้ขออนุญาตพูด ผมไม่รู้จักจริงๆ แกบอกว่าไง แกบอกว่ารีบมาวางเงินไว้ เผื่อเขามาเอาก่อนทำยังไง ป๊าด พี่น้อง ฟังเบิ่ง ฟ้าวเอาเงินมาวางไว้ ย้านเขามาเอาไปก่อน ถ้าท่านได้ยินแบบนี้รู้สึกยังไง คิวทอง เขาใช้คำว่าคิวทองหายาก มีเงินก็ซื้อไม่ได้ ใครช้าอดครับพี่น้อง ใช้คำว่าใครช้าอด อาจจะเหลือบ้างช่วงเดือนพฤษภา เพราะมิถุนาอาจจะเป็นเข้าฤดูฝนแล้วครับพี่น้อง คิวอาจจะมีบ้างนะ ได้ยินบอสโจคุยกับพ่อต้นครับพี่น้อง ต้นวิมลชัยครับพี่น้อง ว่า กะปีนี้ปีที่จะเปิดเนี่ย 200 กว่าคิวงาน 220 กว่ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่น้อง นี่คือป๊าดคิวงาน 200 กว่า แสดงว่าไม่ธรรมดา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ ตั้งแต่หล้าน้อยเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เจ้าภาพหรือนายทุนคุณต้องวิ่งหาสาวน้อยครับ ถ้าคุณรอให้สาวน้อยเขาไปหาคุณ คุณบ่ได้แน่นอน นี่เขาเรียกว่าของแท้ของจริง ไม่ต้องใช้คำว่าอิงนิยายครับพี่น้อง นี่คือภาพที่เกิดขึ้น หลักฐานทุกอย่างเกิดขึ้น คิวงานบ่มี พี่น้องฟังเบิ่งปี 69 เนี่ย ปี 69 ถ้าจำไม่ผิด ถ้าฟังไม่ผิด ว่างเฉพาะวันที่ 22 แกบอก ฮะ ปี 69 ว่างเฉพาะวันที่ 22 อีกบ่ ตางึดบ่ครับพี่น้อง เอา ตาเหลือใจบ่ ป๊าด ใส่ว่าจั่งใด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาทำอะไรที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาสร้างปรากฏการณ์อะไรขึ้นเยอะขนาดนี้ สุดยอดวะครับ นี่คือของจริง อุ๋งอิ๋งกำลังจะพาบอสโจรวย อุ๋งอิ๋งกำลังจะพาซ้อรวย ว่าไง อุ๋งอิ๋งกำลังจะพาพ่อโจแม่นุชรวย แล้วก็น้องๆด้วย รวมถึงครอบครัวหล้าน้อย แม่น้อยพ่อเอกอีกครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด บารมีล้วนๆ มาหนุนมานำ เขาเรียกบารมีล้วนๆ บ่ธรรมดา บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ คือจั่งผมเว้าไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว คลิปเก่าที่ว่าหล้าน้อยแค่ปักธูปขอ ปักธูปแล้วขอนี่ล่ะ ฝนก็หาย ลมก็หาย เมฆก็หาย ตางึดบ่ นี่คือความสุดยอดของอุ๋งอิ๋ง ข้อต่อมาครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็บ่ได้ว่าบ่อ่านพ้อ ก็อ่านพ้อคือกันแหละ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างผมต้องออกมาพูด ถ้าไม่พูดไม่ได้ คำว่ามาลัยทิพย์กับ FC ทิพย์นี่คิดได้จั่งใด ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เชิงประจักษ์เลย FC ที่ติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ช่องน้อยๆ นี่ 20,000 กว่าคนติดตามนี่ เกือบ 100% ครับ FC หล้าน้อยกับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือช่องน้อยๆ นะ ช่องใหม่ด้วย และเป็นช่องที่พูดข่าวธรรมดาเนี่ย จะใช้คำว่ามาลัยทิพย์หรือจะใช้คำว่า FC ทิพย์ไม่ได้ ขนาดผมนี่อานิสงส์ของช่องน้อยๆจากหลาน้อยมาถึงผมนี่ ก็ยัง 20,000 กว่าคน คิดเอาครับ คุณคิดเอาว่าสิ่งที่คุณพูดคุณพิมพ์ไปในข้อมูลคอมเมนต์ไปในหลายช่องที่คุณพิมพ์ไปอ่ะ คุณพิจารณาเอา ว่าเนี่ยช่องน้อยๆช่องเล็กๆของช่องหนุ่มบอลก็เลยยัง 20,000 กว่า แล้วคิดดูช่องสาวน้อย ช่องเสียนนท์ช่องพการชัย หลายๆช่อง FC ทิปไหม ผมก็งืดว่าคุณเล่นข่าวได้แค่นี้เหรอ คุณมาโจมตีเรื่องแค่นี้เหรอ บางสิ่งบางอย่างมันเป็นสถิติมีข้อมูล YouTube เขามีข้อมูลให้เห็นอยู่แล้ว ใครจะมาเป็นทิปหนึ่งคนมันเป็นทิปได้เป็นร้อยบ่แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือผมก็งงเหมือนกันการดูช่องแต่ละช่องนี่เห็นไหม เป็นแสนนะช่องใหญ่ๆเขาคนดูหลักหมื่นเข้าหลักแสนนะ ไม่ใช่น้อยๆแล้วไอ้คำว่ามาลัยทิพย์มันยังไม่หมดไปอีกเหรอครับ ผมก็งงอยู่ว่า มาลัยทิพย์ ทิพย์ที่ไหนเอาเงินมาสร้างบ้านได้ ทิพย์ที่ไหนมาซื้อที่ดินสร้างบ้านได้ ทิพย์ที่ไหนมาซื้อรถได้ บ้านไม่ใช่2 ล้านกว่านะเมื่อนั่นก็ว่า4-5 ล้านตั้งกำแพง ถ้าเป็นเงินทิปไม่มีสิทธิ์ที่จะทำได้ครับ แล้วบ้านที่จะสร้างข้างหลังอีกล่ะศรีสะเกษสร้างบ้านสิมาสร้างข้างหลังล่ะ อีกสามหลังข้างหลังอีกล่ะ มาลัยทิพย์ยังไงที่สามารถใช้ซื้อเงินได้แม่นบ่ครับพี่น้อง คุณไปพิจารณาใหม่คิดใหม่ก่อนจะคอมเมนต์จะว่าให้คนน่ะ ไปดูข้อมูลก่อน ไม่มีใครเอาทิปไปซื้อของแบบนี้ได้พญายสร้างก็ยังว่าว่าผมติดหนี้หลาน้อยอุ๋งอิงเด้เพราะว่าหลาน้อยจ่ายเงินครบแล้ว แต่พญายสร้างยังปิดงานบ่ได้เราก็ยังว่าเราติดหนี้อุ๋งอิงเด้ทิปยังไงระดับศรีสะเกษสร้างบ้านติดหนี้เนาะฟังดีๆนะครับบ่แม่นว่าติดหนี้ยืมเงินกันเลยหมายถึงว่าปิดงานยังไม่ได้ก็แสดงว่าติดหนี้อยู่ถูกต้องไหมครับ นี่ไงผมถึงบอกว่าคนกลุ่มนี้คุณคิดอะไรและกระทั่งคอมเมนต์ที่ผมพูดเคยพูดไว้คลิปเก่า มาไล่ไหนให้แต่เงินผู้เดียวอ้าวเจ้าสิไปคิดอย่างนำมาไล่ทิปนำเขาไปนั่นไปว่าเขาว่าให้แต่หลาน้อย เงินที่เขาหามาได้เงินใครเงินมัน คุณกล้าตรวจสอบไหมล่ะ ถ้าตรวจสอบ FC ทั่วประเทศนี่เขาพร้อมที่จะส่งสลิปให้คุณดู ข้อมูลมันมีอยู่แล้ว statement ธนาคารน่ะ โอนเข้าบัญชีใคร เอามาวงกลมใส่กันก็ยังได้เลย แต่ถ้าคุณแพ้คุณจะว่าไง อย่าพูดลอยๆ อย่าพูดมั่วๆ เอาหลักฐานเชิงประจักษ์มาคุยกันดีกว่า สร้างสรรค์ดีกว่า คนเราโตๆ กันแล้ว มันหมดยุคหมดสมัยเว้าพื้นกันแล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง ทุกอย่างมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนใส่ร้ายป้ายสีกันเว้าพื้นกันได้ ซุมื้อนี้เขามีหลักฐานนี่ไง เหมือนช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดอยู่เนี่ย มันมีหลักฐานเชิงประจักษ์สามารถพิสูจน์ทราบได้ แค่ไม่มีเสียงอ่านแต่ปากเขายังฮู้ว่าเจ้าเว้าหยัง แต่ถ้ามาเว้านำช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิยากจักหน่อย เพราะเพิ่นเว้าลาวเว้าไทยผสมกันไปหมด แม่นบ่ครับพี่น้อง แต่อาศัยข้อมูลที่เป็นจริงมาคุยกันมากกว่าครับพี่น้อง สิ่งนี้ที่เราควรจะสนับสนุนวงการหมอลำ ให้สืบทอดประเพณีต่อไป ลูกๆ หลานๆ ที่เพิ่นไปทำงานอยู่ตรงนั้นก็มีเงินมีใช้มาเลี้ยงดูครอบครัว เราทำงานเหนื่อยปวดหัวตัวร้อนหรือบ่สำบาย ได้มาเบิ่งหมอลำไปจวดไปม่วนกัน มันเป็นวิถีของแต่ละท่านแต่ละบุคคล อาชีพใครอาชีพมัน แต่อาชีพแบบนี้ก็ต้องมีอยู่ เพราะแม้กระทั่งคนเฮาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดงานก็อยากได้ของมาจวดมาม่วนเนาะ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คืออย่าใช้มุกนี้มาเล่น มันหมดแล้ว พอแล้ว มันเก่าแล้วครับพี่น้อง แม่นบ่ครับพี่น้อง จะมาใช้ FC ทิพย์ได้ไง การันตีเลย ขนาดช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คนติดตามแค่เนี้ย ช่องน้อยๆ ช่องน้องใหม่เนี่ย ยังคนติดตามขนาดนี้ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือให้ท่านพิจารณาดู สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC หลาน้อย FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมน้องช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ